ใครที่ไม่เคยรู้เลยว่ามือถือซัมซุงของเรา สามารถแคปหน้าจอได้สี่แบบ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแคปหน้าจอ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ มือถือที่ผมใช้นะครับ เป็นมือถือ ซัมซุง นะครับ เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้ววิธีแคปหน้าจอของมือถือตัว ซัมซุง เนี่ย วันนี้ผมจะมาบอกทั้งหมด สี่ วิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ วิธีแรกก็คือนะครับ การที่เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลือกนะครับ เลือกที่คำว่าการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่การโต้ตอบและความคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสังเกตเมนูช่วยเหลือนะครับ อันที่สองนะครับ จากด้านบนนะครับ โยกสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าอนุญาตเนี่ยนะครับนะ มันจะมีเป็นปุ่มลอยแบบนี้นะครับ เนี่ย ปุ่มลอยแบบเนี้ย วิธีการใช้แคปหน้าจอนะครับ ก็คือเราจะแตะไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเขาจะมีคำว่าภาพหน้าจอนะครับ ผมกดไปเนี่ย ปึ๊บ มันจะเป็นการจับภาพหน้าจอเนี่ย เป็นจับภาพหน้าจอเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ วิธีที่สองนะครับ เดี๋ยวผมปิดปุ่มลอยนี้ก่อนนะครับ วิธีที่สองก็ เราส่วนมากเราจะใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ สมมุติผมเล่น Facebook อย่างนี้นะครับ ผมจะแคปหน้าจอนะครับ ผมก็กด ปุ่มปิดนะครับ กับปุ่มลดเสียงเนี่ย มันก็จะแคปหน้าจอนะครับ กดพร้อมกันนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่สองนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ ผมจะกดปุ่มกลางค้างนะครับ แล้วพูดคำว่า แคปหน้าจอนะครับ วิธีนี้มันจะไม่บันทึกลงไปในเครื่องนะครับ แต่เป็นวิธีทางลัดนะครับ ที่เราจะส่ง ไลน์ หรือว่าส่ง Messenger ส่งไปให้เพื่อนของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ กดค้างที่ปุ่มกลางนะครับ แคปหน้าจอ นี่ครับ พอเราแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถนะครับ ส่ง ไลน์ ส่ง Messenger ได้เลยนะครับ เนี่ย เรากดไปที่ ไลน์ เขาก็จะทำการเปิด ไลน์ แล้วก็เลือกส่งไปให้เพื่อนของเราได้เลยนะครับ ส่วนวิธีที่สี่นะครับ เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ วิธีที่สี่ก็คือ เนี่ย ใช้มือของเราเนี่ย อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการปัดนะครับ ปัดอย่างเงี้ย มันก็ จะแคปหน้าจอแล้วนะครับ จะปัดซ้ายปัดขวาก็ได้นะครับ ปัดมาทางซ้าย เนี่ย มันก็จะแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสี่วิธีนะครับ ในการแคปหน้าจอมือถือ ซัมซุง ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ